กลับมาที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะคุณอันดาคะวันนี้จะพาไปดูบรรยากาศของการแข่งขันกีฬาผู้สูงอายุเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ทัพนักกีฬาผู้สูงอายุจาก 77 จังหวัดค่ะร่วมเดินขบวนแจกความสดใสในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาและนันทนาการผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยครั้งที่ 15 พิษณุโลกเกมค่ะ
ที่สนามกีฬากลางจังหวัดพิษณุโลกค่ะนายภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนะคะได้เป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬาและนันทนาการผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยครั้งที่
ที่สนาม
15 พิษณุโลกเกมส์ค่ะซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 23 ถึง 26 พฤษภาคมนี้นะคะมีการแข่งขันกีฬาทั้งหมด 11 ชนิดกีฬาด้วยกันประกอบไปด้วยกีฬากอล์ฟหมากรุกไทยวูดบอลลีลาดเปตองแบดมินตันแอโรบิกมวยไทยค่ะแล้วก็ตะกร้อวงเตะทนเซปักตะกร้อร้องคาราโอเกะเพื่อให้ผู้สูงอายุนะคะได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีความสุขแล้วก็มีความสนุกสนานนะคะรวมไปถึงเป็นการสนับสนุนการท่องเที่ยวในพื้นที่อีกด้วยซึ่งไฮไลท์ในพิธีเปิดนะคะอยู่ที่นักวิ่งครบเพลิง 4 ท่านด้วยกันนั่นก็คือพันโทวารินแสงสว่างอายุ 68 ปีค่ะพันตำรวจโทสมบูรณ์ชุ่มกลัดอายุ 77 ปีนายสมหวังบุญผ่องอายุ 63 ปีและนายสมเกียรตินินเกตอายุ 68 ปีสวมชุดเป็นนักรบแล้วก็เป็นทหารในอดีตค่ะแล้วก็ใช้ปืนใหญ่ในการจุดกระถางคบเพลิงด้วยค่ะ
และวันแรกของการแข่งขันกีฬาแต่ละประเภทค่ะจะเริ่มตั้งแต่เช้าเพราะอากาศยังไม่ร้อนมากนักท่ามกลางกองเชียร์ที่สนุกสนานค่ะที่น่าสนใจคือการแข่งขันวิ่ง 100 เมตรหญิงอายุ 80 ปีขึ้นไปค่ะแข่งขัน 2 กลุ่มด้วยกันแต่ละกลุ่มจะมีผู้สูงอายุมาร่วมวิ่งกันอย่างสนุกสนานโดยเฉพาะนักกีฬาจากจังหวัดมุกดาหารที่อายุถึง 92 ปีค่ะท่านได้บอกว่าแม้จะเข้าเส้นชัยเป็นคนสุดท้ายแต่ดีใจที่ได้มาแข่งขันเป็นครั้งแรกค่ะขณะที่ประเภท 100 เมตรชายรุ่น 80 ปีขึ้นไปก็มีสีสันเช่นเดียวกันคุณปู่นักกีฬาจากนครราชสีมาวิ่งจนรองเท้าหลุดค่ะแต่ยังวิ่งต่อจนเข้าเส้นชัยสร้างเสียงหัวเราะได้แก่กองเชียร์ด้วยค่ะ